เรานะครับเนี่ย กดไปที่ไฟล์ส่วนตัวเลยเนี่ย นี่ไฟล์ส่วนตัว กดเข้าไป แล้วนี้ก็กดวิดีโอนะครับ นี่ ก็เห็นหน้าตานิทานเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นิทานเราก็จะเนี่ยที่เรา save ไว้แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ครับผม save ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว กดเข้าไปดูนะครับ ว่ามันใช่นิทานที่เรา save ไว้หรือเปล่า
นิทานไทย
นี่นิทานไทยของเรานะครับ ที่เรา save ไปเมื่อกี้นะครับ
ของความเมตตา
นี่ วงจรของความเมตตานะครับ ที่เรา save ไปเมื่อกี้นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ แค่เติม ก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กับผมพี่ภูมิเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาสอน เกี่ยวกับการ save คลิปวิดีโอนะครับ จาก YouTube นะครับ ลงในมือถือของเรานั่นเองครับ ในมือถือของเรานั่นเองนะครับ โอเคนะครับ save เนี่ยลงในแกลเลอรี่เราเลยนะครับเนี่ย เรา save เสร็จแล้วก็มาดูในนี้นะครับ เนี่ยได้เลยโอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดเข้าไปที่ YouTube นะครับ เราจะเลือก save วิดีโออันไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอหาวิดีโอที่ผมต้องการก่อนนะครับ เดี๋ยว ผมเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันนิทาน ผมเอาเป็นอันแรกก็เลย แล้วนี้นะครับให้เรานะครับมากดคำว่าแชร์นะครับ ตรงนี้ กดเลยนะครับ แล้วนี่นะครับเราก็ให้ทำการนะครับ กดคัดลอกลิงก์นะครับ กดเลยแล้วนี้มันก็จะ พอคัดลอกเสร็จแล้วมันก็จะ บอกเราว่าคัดลอกแล้วนะครับ แล้วขั้นตอนที่ต่อไปนะครับแล้วให้เรามากดที่เบราว์เซอร์นะครับเนี่ย แอปนี้เลยเนี่ยแอปนี้ไม่ต้องโหลดอะไรเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว กดไป แล้วนี้ก็กดที่ค้นหาเลยแล้วนี้ ก็กดค้างนะครับ แล้วก็กดวางนะครับ แล้วก็ เขียนคำว่าไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะมาขึ้นเนี่ย อันนี้ที่เรา save ไว้นะครับวิดีโอที่เราคัดลอกไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น นี่นิทานนะครับ นิทานก่อนนอนนะครับ โอเค แล้วนี้แล้วก็ กดไปที่นี่ ตรงนี้เลยชื่อของมันนะครับเนี่ยชื่อของมัน แป๊บนึงนะ โอเคครับกดไปที่ชื่อของมันแล้วนี้ ก็กดนี่คำว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะกดนี่ กดตรงดินสอตรงนี้เลยนะครับนี่กดไปเลยแล้วนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราลบ ตัวอักษรทั้งหมดนะครับที่อยู่หน้าคำว่า YouTube นะครับ แม้จะเป็นจุดก็ช่างนะครับก็ลบออกไปเลยครับเนี่ยลบออกไปให้หมดเลย นี่นะครับแล้วก็เติม S 2ตัวใส่เข้าไปครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วทีนี้ก็ กดคำว่าไปเลยนะครับ นี่โหลดสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรา นี่ กดคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับกดไปเลยนะครับ กดดาวน์โหลด เพื่อจะดาวน์โหลดคลิปนี้นะครับลง ในมือถือของเรานะครับ นี่นะครับมันก็จะดาวน์โหลดให้เราอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆลองมาสังเกตตรงนี้ครับ นี่ แป๊บนึง นี่ครับนี่สังเกตว่ามันแบบ มีตัวถูกหรือยังนิ้วนี้ ถ้ามันมีตัวถูกนะครับเดี๋ยวผมไปกดอะไร เนี่ยถ้ามันติ๊กถูกแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้ามันติ๊กถูกแล้วเนี่ยเหมือนอันนี้เนี่ย ที่ขยับอยู่นะครับแสดงว่าเรา save เสร็จแล้วนะครับ ก็กดออกไปเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรต่อแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับ แล้วก็ เข้ามาในแอป Gallery นะครับนี่ ก็กดเข้าไปเลยนะครับว่ามัน save ลงยัง เดี๋ยว save ลงยังเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวทำไมมันยังไม่ save โอเคนะครับเท่าที่ผมดูไปเมื่อกี้นะครับมันจะไม่ save ลงในแกลเลอรี่นะครับมันจะ save ลงในไฟล์ส่วนตัวของเรานะครับเนี่ย กดไปที่ไฟล์ส่วนตัวเลยเนี่ย นี่ไฟล์ส่วนตัว กดเข้าไป แล้วนี้ก็กดวิดีโอนะครับ นี่ ก็เห็นหน้าตานิทานเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นิทานเราก็จะเนี่ยที่เรา save ไว้แล้วมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ครับผม save ไว้ก่อนหน้านี้แล้ว กดเข้าไปดูนะครับว่ามันใช่นิทานที่เรา save ไว้หรือเปล่า
นิทานไทย
นี่นิทานไทยของเรานะครับ ที่เรา save ไปเมื่อกี้นะครับ
ของความเมตตา
นี่ วงจรของความเมตตานะครับ ที่เรา save ไปเมื่อกี้นะครับ ก็ ง่ายๆนะครับ แค่เติม S 2ตัวนะครับ ใส่หน้าคำว่า YouTube นะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายไหมล่ะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอน ทำอะไรอีกนะครับ เรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ